โอ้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 ขอบคุณครับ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  ขอบคุณมากจริงๆได้ตังค์อีกแล้วจะสังเกตว่าเมื่อกี้ พวงมาลัยเดินมาพร้อมกับดอกไม้นะครับ รีบก้มหัวให้พวงมาลัยก่อนเลยนะฮะ ดอกไม้ไว้ทีหลังแต่ก็อุ้ยมีเงินทำมาด้วยร้อยหนึ่งนะฮะอุ้ยไม่เอาก็ได้อุ้ยใจร้ายอ่ะเอาเอาเอานะครับขอบคุณครับ จะเก็บไว้เป็นอย่างดีเดี๋ยวจะไปปลูกรดน้ำต้นไม้ที่บ้านเลยจะไม่ให้ตายนะฮะ อ้าว เขามีของมาแจกเขามีของมาแจก เอ๊ะจะให้ยังไงดีเนาะ มันมีอยู่ประมาณสิบอันน่ะ ทำทำยังไงถึงจะได้ทำไงถึงจะได้ถึงจะได้ให้ ทำไงดี เจอพนะ โอ้ ให้บ้านไหนโดนเจอพนะ เขาเรียกบ้านนี้เขาเรียกว่าล่อนครับเขาเรียกว่าล่อนไปนะ ล่อนไปตรงๆอย่างนี้นะฮะ รับไม่ได้คนอีสานน่ะ เหมือนกินปลาร้า โอ้ โอ้ด่าหอดรอยเอ็ดเป็นตัวเนี่ยโอ้ อ่ะอ่ะอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเจิดได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวลองลองเจิดดูนะอย่าอย่าให้เป็นอันตรายนะอย่าให้เจ็บตัวนะครับอ่ะเจิดนะเจิดนะ มันเจิดมาได้ ฮะ อ่ะด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง มันโยนไม่ไปมันโยนไม่ไปนะฮะ อ่ะน้องเต้นเล่นมาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเออ ถึงเวลาเอาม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 า ครับ ลิทเดอะสตาร์และเด็กนะฮะ ใครเด็กบ้างวันนี้ โอ้โห เด็กตรงไหนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวด้านนี้โยนโยนอีกรอบหนึ่ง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  ไป เด้ เวทีเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ตายตายอ่ะตรง ตรงนี้นะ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  โอ้ย อ่าด้านนี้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  อ่ะ เหลืออีกสามใบสุดท้าย เอาละ อ่า เอามา หมดแล้ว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  โอ้ย ลูกนี้เอาไปมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับกันผีก็ไม่ได้นะครับเอาไปซื้อข้าวกินก็ไม่ได้นะฮะ ข้างหลังไม่ได้รูปไม่เป็นไรแต่ว่าได้ใจนิดหน่อยได้ไปเต็มๆนะฮะ เออ เดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆอุดรเนี่ยเดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวได้เจอกันอีกเรื่อยๆแน่นอนนะฮะ อะไรนะ มาอยู่อุดรเลย เลี้ยงนิดปะล่ะ โอ้ตายตายใจเย็นเย็นนะฮะ เดี๋ยวอุดมสมบูรณ์เกินไปนะฮะ